สวัสดีครับ โรงเรียนมารีวิทยายินดีต้อนรับท่านผู้ปกครอง นักเรียน สู่ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ครับ โรงเรียนมารีวิทยามีความพร้อมและมีมาตรการในการคัดกรองเพื่อความปลอดภัยการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ โดยมี เจ็ด มาตรการเข้ม หก มาตรการหลัก และ หก มาตรการเสริมดังต่อไปนี้ครับครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเดินทางเข้ามาถึงบริเวณโรงเรียนแล้ว เรายังจะมีจุดคัดกรองที่หนึ่ง มีการวัดอุณหภูมิที่ชัดเจน มีซุ้มเพื่อให้นักเรียนทุกๆคนได้ลอดผ่าน ซึ่งเป็นซุ้มแอลกอฮอล์เตรียมไว้สำหรับท่านผู้ปกครองและนักเรียนครับด้านอาคารสถานที่ที่สะอาด สะดวก ปลอดภัย เพื่อต้อนรับสำหรับท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกๆคน การประเมินความพร้อม เปิดเรียนผ่าน ไทย Stop โควิด Plus และรายงานการติดตามประเมินผล จัดให้บริการอาหารตามหลักโภชนาการด้านอนามัย สิ่งแวดล้อมตามเกณฑ์มาตรฐาน
สำหรับมาตรการแผนเผชิญเหตุ School Isolation หลังจากที่นักเรียนมาถึงโรงเรียนแล้ว ก็จะผ่านจุดคัดกรอง ถ้าพบว่านักเรียนคนไหนมีอุณหภูมิสูงกว่าปกติมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา เราก็จะนำเครื่องตรวจ เอ ที เค มาตรวจนักเรียน ถ้าผลออกมาเป็นบวก เราก็จะติดต่อและแจ้งผู้ปกครองให้ทราบ หลังจากนั้นก็จะแยกเด็กคนนี้ไปไว้ที่ห้องพักต่างหาก แล้วก็จะติดต่อกับสาธารณสุข เพื่อให้มารับตัวเด็กและดำเนินการรักษาต่อไปค่ะ
มีการเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือ และทำความสะอาด คัดกรองวัดไข้ และลดการแออัด ให้นักเรียนรู้จักดูแลตัวเอง เตรียมช้อนกลาง ขวดน้ำมาจากที่บ้าน และของใช้ส่วนตัว สำรวจตรวจสอบตัวเองอยู่ตลอดเวลา ครูและบุคลากรรับวัคซีนครบโดส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สถานศึกษาผ่านการประเมินไทย Stop โควิด พลัส ครับ ตอนนี้เราอยู่กับ teacher พิชานันท์ครับ teacher มีความพร้อมอย่างไรครับ กับการที่จะเปิดโรงเรียนในวันที่ สี่ นี้ครับ
ก็ต้องบอกว่าโรงเรียนเรามีความพร้อมมากค่ะสำหรับการที่อ่าจะเปิดเทอมในภาคเรียนที่สองนี้ เพราะว่าโรงเรียนเรามีการเตรียมมาตรการนะคะ ในความพร้อมที่จะเปิดโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นอ่าจุดคัดกรองนะคะ แล้วก็มีการเว้นระยะห่างค่ะ แล้วก็ภายในห้องเรียนของเราเนี่ยก็จะจำกัดจำนวนนักเรียนค่ะ เพียงห้องเรียนละ ยี่สิบห้า คนเท่านั้นค่ะ
แล้วคุณครูมีอะไรจะฝากถึงนักเรียนไหมครับ ช่วงนี้ครับ
อ๋อ Hello everyone. Uh, welcome to Mali Vichaya School. We are ready to back to school. See you. Bye.
โรงเรียนมารีวิทยาจึงมีความพร้อมที่จะเปิดทำการเรียนการสอน โดยมีการควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด และมีแนวปฏิบัติอย่างชัดเจน ตามกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขกำหนด ครับ บรรยากาศที่ท่านรับชมไปแล้วนั้น คือสิ่งที่โรงเรียนมารีวิทยาได้จัดทำขึ้น เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่าย ว่าโรงเรียนมารีวิทยาจะดูแลบุตรหลานของท่านให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า อย่างเต็มความสามารถ ขอบคุณและสวัสดีครับ